สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วยนะคะวันนี้รายการธรรมในใจของเรานะคะ
ครับ อ่า
มาที่ วัดร่องขุ่นนะคะ
เห็นเห็นเห็นข้างหลังก็รู้แล้วนะครับว่าที่นี่คือวัดที่ดังมากๆของเชียงราย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือใครมาทางภาคเหนือมาที่เชียงรายแล้วเนี่ยนะคะ
โอ้
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาที่วัดร่องขุ่นนี้แล้ว
อ่า
ก็จะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มาที่เชียงรายนะคะแล้วก็
ถูกต้องนะฮะ
วันนี้เนี่ยเราก็เรียกว่ามาถึงตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
อันดับแรกเลยนะคะนอกจากว่าจะมาที่วัดนี้แล้วเนี่ยเราก็ได้แวะไปทานอาหารด้วยนะ
ครับ
โอ้โห
เนี่ยยัง
อ้ายพาไปร้านแบบว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
ล้ำขนาด
ล้ำขนาดแปลว่าอร่อยมากเลยนะคะ ก็คือ
ข้าวซอย
ข้าวซอยนะคะอืม
นะครับ ข้าวซอยเชียงรายไม่เหมือนกับที่เชียงใหม่นะเวลาเราเรียกข้าวซอยเชียงใหม่เนี่ยท่านนึกถึงเส้นเหลืองๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเนื้อมีไก่
ค่ะ ค่ะ เออ
อันนั้นจริงๆคนเหนือเขาเรียกข้าวซอยห่อแหม่มแต่บ้านเราบ้านเชียงรายเนี่ยเขาเรียกข้าวซอยเหมือนกันแต่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำเงี้ยว
ค่ะ อืม อืม
แต่แหม่มเมื่อกี้แหม่มกินเนี่ยคือขนมเส้น
ใช่เขาถามว่าเอาขนมเส้นหรือว่าจะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะแล้วก็เอ๊ะขนมเส้นคืออะไรก็คือ
อ่า อ่า อ่า
ขนมจีนนั่นเอง
อ่าก็นั่นถือว่ามาเชียงรายนั้นต้องมาวัดร่องขุ่นกินข้าวซอย
นะคะ ค่ะ เออ กินข้าวซอยนะคะ
แล้วก็จะไปดอยตุง
เอาไปดอยตุง
เดี๋ยวเราจะไปด้วยนะ
อ๋อทริปนี้เราก็จะไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือที่เรามาที่วัดร่องขุ่นวันนี้ก็เพื่อที่จะมาพูดคุยนะคะกับผู้ที่สร้างวัดร่องขุ่นนี่แหละค่ะ
อ่า ครับครับครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นแขกรับเชิญของรายการธรรมในใจของเราเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะคะก็คืออาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ค่ะซึ่งประเด็นธรรมะที่เราจะพูดคุยหลายๆท่านคงจะทราบกันแล้วนะคะว่า
ครับ
เมื่อสักเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะก็ทำให้
ครับ อืม นู่นไง
นะคะเราคงจะเห็นนะคะว่าร่องรอยแผ่นดินไหวเนี่ยทำให้เขาเรียกว่ายอดยอดฉัตรใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะเกิดแบบหักใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วตัวของอาจารย์เฉลิมชัยเองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคือพระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้นะคะอ้ายว่าหากเราเนี่ยคนเราเนี่ยพลัดพรากจากสิ่งที่รัก
โอ
พลัดพ้รากจากของที่รัก
โอ้
เราก็จะเป็นทุกข์
อืม
ใช่ไหมคะทีนี้ในโอกาสขึ้นปีใหม่เนี่ยเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เรียกว่าเตรียมตัว
อืม
หรือว่า มาเตือนสติกันอีกนะคะเพราะว่าสิ่งของต่างๆอะไรในชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนแหม่มเชื่อนะคะว่า
อ่า ครับ
อาจารย์เฉลิมชัยเองเนี่ยคงไม่คิดหรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ใครจะไปคิดเนาะ
ครับผม
แล้วแล้วไอ้เองไอ้อาจารย์เฉลิมชัยเองเนี่ยนะคะรู้สึกอย่างไรมีธรรมะอะไรที่
อืม
เรียกว่าทำให้แบบว่าเอ่อไม่ทุกข์หรือว่าทุกข์น้อยลง
อ่า
อันนึกออกใช่ไหม
นึกออกนึกออกเป็นบททดสอบไงอันนี้เป็นบททดสอบว่าธรรมะที่มีอยู่ของไอ้เหลิมเนี่ยหลายท่านที่ดูรายการคงจะทราบว่าอาจารย์เฉลิมชัยหรือพวกเราสองคนจะสนิทปากก็คืออ้ายเหลิมเนี่ยนะ
อ่าแล้วก็ อ๋อบททดสอบ นะ เออ ค่ะ อ่า
ท่านปฏิบัติธรรมเป็นคนที่มีธรรมอยู่ในใจ
ใช่ ค่ะ
แต่พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เรามาดูกันนะเรามาฟังกันว่าอาจารย์เนี่ยใช้ธรรมะตรงเนี้ยยังไงบ้าง
เออ อ่าเดี๋ยวเราไปหา เออเขาเรียกอะไรนะ
เจ้าของเจ้าของสถานที่
เจ้าของสถานที่คนคนสร้างวัดซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ไปทักทายเลยนะ
คนสร้างวัดคนสร้างวัด เออ เอออยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเห็นมีแต่รูปกระด้างอยู่
อยู่ไหนก็ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวเราไปตามหาไหมแม่มนะไปไป
ไปไป
เอ้ยอย่าสวัสดีจะได้เป็นได้ฮะตัวเป็นจะได้พ้อง
ค่ะ
อ่าโอ้ย
ฮะแล้วมาอย่างนี้
โอ้ย
ก็ไม่ยังหายเหลิมนะคะ
ว้ายวันนี้ปีใหม่ไงคะวันนี้วัน
อันนี้มา
อ่ะ
เหรอ
นี้วันนี้เป็นปีใหม่วันที่สาม
ก็มาต้องมากราบ
โอ
มกราคมแล้วก็มา
ต้องมากราบผู้ใหญ่
้นี่แหมมาวันดี
กราบ
อ่าทำ
วันดีมากราบขอ
โอ้ยหนู
ในใจ
พร
เป็นยังไงยังสวยเหมือนเดิมเป็นไงวันนี้จะเอาอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้ย อุตส่าห์มาจากกรุงเทพนะคะ
มาเอาธรรมะ
มาเอาธรรมะ
มาเอา
มาเอา
โอ
ธรรมะนะคะเรียก้ว่าวัดร่องขุ่นของอ้ายเนี่ยนะ
ธรรมะ
แม่
อ่า
โอ้โหวันนี้แดดแรง
โดยเฉพาะเทศกาล แดดแรงว่าเทศกาล
อ่าฮะ
อืม
สำคัญสำคัญคนก็เยอะโดยตลอด
เอออ่าอ่า
อืม
เลยนะคะแต่ว่า
อ่าอ่า
อืม
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราพูดกันอยู่คือหมายความว่าที่นี่คนรู้จักแล้วคนก็รักแล้วก็ศรัทธาแล้วมากันเยอะมากพอเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยไม่ใช่อ้ายคนเดียวแบบรู้สึกนะทุกคนทั้งประเทศไทยเลยนะคะรู้สึกสั่นสะเทือนกันหมดเลยนะคะ
อืม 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 ใช่ อืม
ครับ
วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาพูดคุยถึงเรื่องว่าเออถ้าเจอเหตุการณ์อะไรที่สูญเสียเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าเราพลัดพรากจากของที่รักจากคนรักเนี่ยเราจะทำยังไงเพราะว่าอ้ายเนี่ยกับเราเนี่ยกับทางรายการของเราพูดคุยในเรื่องของธรรมในใจอยู่ตลอดเวลา
อืม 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 มาตลอด
ครับ
แต่เรายังไม่ค่อยเน้นในเรื่องของวัด
อืม
เรายังไม่รู้เรายังไม่รู้จักละเอียดราย
ร่องขุ่นสักเท่าไหร่
เอ
ละเอียดเลยนะไอ้เหลิมยังไม่
นี่
อเห็นไหม
เคยเล่าเลยนะครับ
ใช่
เห็นไหม
อ่าฮะ
แล้วไอ้อ่ะเออไอ้สมฤทธิ์นะคะวันเมื่อกี้พาผ่านมาเขาบอกอุ้ยทำไมเปลี่ยนไปเยอะมากเขาไม่ได้
อ่า
อ่า
มานานมากแหม่มยังมา
ไม่เคยมานานนะ
อ่า
ไม่ได้มานาน
บ่อยเออนะคะอ่ะเริ่มกันเลยทีเดียวเชียวค่ะอ้ายว่าวัดแห่งนี้มาถึงวันนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ
ใช
ที่อ้ายสร้างวัด
่สี่สิบสิบแปดปีปีนี้อ่า
สิบแปดปี ก่อนที่อ้ายจะสร้างวัดอ้ายคิดอะไรว่าโอการสร้างวัดไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
นะ คืออย่างนี้แหม่มพี่นี่มันดัน เก่งหลายอย่าง
อืม
ไอ้ความเก่งของเราเนี่ยแล้วก็มันเลยทำให้เราเนี่ยจึงมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะเอาความเก่งของเราเนี่ยคืนให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระศาสนานี่คืออันดับหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ในการเรียนวาดรูปเนี่ยก็เพราะว่าเราเห็น เห็นวัดวาอารามใน แผ่นดินนี้ในประเทศนี้มันหยุด
อืมอืม
อืม
มันหยุดที่พูดว่าหยุดนี่หมายความมันไม่พัฒนา
ค่ะ
มันซ้ำซากแล้วมันจำเจแล้วมันแย่ลงเสื่อมทรุดโทรมลงคนก็ห่างวัด
อืมอืม
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเออ เอาละถ้าเราวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย เราเป็นศิลปินแล้วประสบความสำเร็จแล้วร่ำรวยเราจะกลับมาที่บ้านเกิดของเราวัดกระจอกเล็กๆที่นี่
อืม
พี่เกิดที่นี่ตั้งแต่เกิดที่นี่นะโดยหมอตำแยแล้วก็สิบเอ็ดขวบย้ายไปอยู่ในเมือง
อ๋อ
เราไม่มีบ้านอยู่ที่นี่แต่เป็นสถานที่เกิดจึงกลับมาที่นี่แล้วก็จริงอย่างที่คิดว่ากูรวยแน่นอนเพราะกูเก่งโคตรโคตรแล้วมันก็รวยจริง
ค่ะ
เห็นไหมเมื่อรวยจริงก็จึงกลับมาที่นี่แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่กลับมาที่นี่ก็อันหนึ่งที่แบบกระตุ้นแรงบันดาลใจมากที่สุด ก็คือเรื่องการถวายการรับใช้พระเจ้าอยู่หัว
อืม
อันนี้เป็นเรื่องกระตุ้นอันอันสุดท้าย
อันแรกอ๋อ
กระตุ้นอันแรกนั่นก็คือความเพียรไปสู่การวาดรูปให้เก่งที่สุด
อ๋อ
แล้วครั้งที่สองก็คือไปถวายชีวิตเขียนรูปที่พุทธประทีปที่ลอนดอน
ใช่
ทำงานจิตรกรรมฝาผนังที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ประเทศชาติของเรา
ค่ะ
นำศิลปะไทยไปสู่ยังซีกโลก ด้านยุโรป
ค่ะ
เห็นไหมพัฒนางานศิลปะไทยไปสู่ความเป็นร่วมสมัย
ค่ะ อ่า
เห็นไหมและอันที่สามเนี่ยกระตุ้นแรงที่สุดก็คือพระเจ้าอยู่หัว
อืม
นั่นก็คือการถวายการรับใช้แล้วเสร็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งบอกว่างาน ยุคสมัยของพระองค์นะไม่เห็นมีเลย
อืม
มีแต่ลอกราชการอื่นแล้วก็เนี่ยพระมหาชนกให้เขียนรูปสมัยใหม่นะ
ค่ะ
แล้วท่านก็รับสั่งถึงวัดพุทธประทีปที่ลอนดอนใครเขียน
อืม
ข้าพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะข้าพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะโอ้โอ้ดีมากเป็นงานที่ดีนะเป็นงานสมัยใหม่เนี่ยรูปพระมหาชนกของเราจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นเป็นงานประจำรัชกาลที่เก้าไง
เป็นศิลปะประจำรัชกาล
รัชกาลที่เก้าท่าน
เป็นศิลปะประจำ
ค่ะ
พระองค์ปรารถนาอย่างนั้น
รัชกาล
ค่ะค่ะ
นั่นแหละเป็นที่มาของการสร้างวัดที่ยิ่งใหญ่เพราะเราอยากจะทำสิ่งที่ถวายพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นงานศิลปะแห่งยุคสมัยของรัชกาลที่เก้าที่ไม่ลอกราชการใดอย่างที่ท่าน มีพระราชประสงค์
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่พี่ตั้งความหวังหลังจากทำพระมหาชนกเสร็จก็เลยเก็บเงินเขียนรูปขายรูปขายรูปขายทุกสิ่งทุกอย่างเก็บเงินขายแม้ทั้งรถขายทุกอย่างเลย
อ่า
แล้วก็เตรียมเงินเตรียมทองทั้งหมดเอามาสร้างวัดนั่นคือเริ่ม
เอา ค่ะ
ปีที่สี่สี่ศูนย์
อ๋อ
ปีสี่ศูนย์
แล้วไม่คิดว่าจะบอกบุญใครๆเหรอ
ไม่บอกนี่แหม่มรู้ไหมสุมิตร
ครับ
รู้ไหมสว่าการสร้างวัดเนี่ย เราจะเห็นการสร้างวัดเนี่ยก็มีการทอดกฐินทอดผ้าป่าขอเงินนู่นขอเงินนี่นี่
อ่า ค่ะ
ไม่ เราไม่ปรารถนาที่จะเอาเงินของใครเพราะการเอาเงินของมันคืออำนาจ อำนาจมันจะมากดดันความคิดเราเช่นเราไปเอาเงินเศรษฐีสองสองล้านสามล้านห้าล้านสุดท้ายเศรษฐีมันก็จะมาบอกอันนี้ไม่ชอบอันนั้นไม่สวยอันนี้ไม่ดีคือมากูไม่อยากให้กูอ่ะ แล้วกูก็รวยกูก็เศรษฐีคนหนึ่งทำไมกูจะได้ไปขอคนอื่นกูรวยอยู่แล้วกูขอมึงทำไมกูไม่ใช่เศรษฐีที่รวยแล้วก็ ขี้เหนียวตะนีแล้วก็ไปขอเงินคนอื่นไม่ใช่นี่คือเศรษฐีจริงที่อุทิศถวายให้แก่บ้านเมือง
เออ
แม่มรู้ไหมสำลิดรู้ไหม มันมีคนที่บ้าแบบนี้ไหม
นั่นน่ะ
ที่เอาเงินทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของชีวิตตัวเองอ่ะให้แก่ประเทศชาติและศาสนา
ครับ
ห้าสิบมันยังไม่ให้เลยมันต้องพูดสามสิบมันก็ไม่ให้สิบมันก็ไม่ให้นี่เขาให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เขามีทั้งหมดให้แก่เมียยังมีเงินน้อยกว่าการสร้างวัดนี้วัดนี้สร้างหมดเป็นพันล้านตอนนี้พันยี่สิบกว่าล้าน
ว่า
โอ้
เมียมีเงินยังไม่ถึงห้าสิบล้านเลย
เออถือว่าช่วงหลังนี่เห็นแจงหมองๆไปนะ
บ้า เมียค้ำๆไปเมียรู้สึกดูค้ำๆไป
ช่วงหลังนี่เห็นน้องแจงหมองๆไปนะอ๋อได้ไม่ถึง
เออ แต่เขาดีใจมากนะเวลาเขามองวัดเนี่ยเขาบอกลูกชายนี่บอกเลยบอกกับพ่อ
ใช่ไหมคะ
เราไม่ต้องมีตังค์มากหรอก
ครับ
เออ
ค่าของพ่อมีมากกว่าสตังค์นั่น
โอ้ โหอันนี้
อืม
คือสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจ
สุดยอด ภูมิใจภูมิใจ
ค่ะ
นะแทนภาคภูมิใจในความเป็นพ่อที่พ่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ประเทศชาติให้แก่โลกมนุษย์
นะ อ่า
เออ
เงินมันไม่มีค่าหรอกเรามีแค่นี้เราก็พอกิน
เออ
อ่า
เราไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายเราพอ
ค่ะแต่ยิ่งอ้ายไม่ต้องการจะบอกบุญสักเท่าไหร่
อ่า
อ่า
นะคะแบบจำได้ว่าตั้งแต่ปีสี่สิบมาหลายคนพอเห็นปั๊บเนี่ยเขาก็อยากจะร่วมบุญ
อืม อ่า
เออ
แต่เราไม่ให้เราไม่ให้เราไม่ให้ร่วมบุญจำนวนมากเราอยากให้คนเนี่ยหยอดตู้แต่ต้องไปหาเองนะตู้บริจาคที่หายากมาก
เออ เออ อ่า ค่ะ
แล้วเขาไปหยอดตู้ห้าบาทสิบบาทร้อยบาทก็เรื่องของเขา
อ่า
แต่ว่าเงินเงินจำนวนมากเรา
ครับครับ
อ่า
ห้ามเราไม่ให้นะห้ามเกินหนึ่งหมื่นบาทเราบอกเลย
อ๋อ
วัดนี้ห้ามเกินหนึ่งหมื่นบาทถ้าจะบริจาคได้เศรษฐีมาก็จะบอกเฮ้ย ขอบริจาค อาจารย์ขอบริจาคสามแสนเนี่ยบอกเฮ้ย เฮ้ยเอาหมื่นเดียวพอ
เออ
อืมทำไม
อ่า
แล้วต้องเดินไปหยอดเองด้วย
เออ
อ่าฮะ
ไม่รับ
ทำไมไอ้ต้องตั้งกฎแบบนี้ ว่าห้ามห้ามเกินหมื่น
คือไม่อยากให้ คือไม่อยากให้มันมายุ่งไง
โอ้
เข้าใจไหมตั้งเงินมากมันจะยุ่งไง
อ่า
พอเราเราบอกว่าห้ามเกินหมื่นมันก็ไม่บริจาคเลย
<laughs> ยังไง
เข้าใจไหมมันไม่บริจาคเลย
คือ
เราอยากให้ใจนะให้ให้ให้คนเนี่ยบอกว่าดิ้นรนขนขวายเองที่อยากจะร่วมบุญ
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะให้มีใจ
ถูกต้อง คือให้มันร่วมนิดๆหน่อยๆมันก็เดินมาหาตู้บริจาคเองถ้ามันอยากจะบริจาคจริงมันก็หาตู้เอง
เออ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะแล้วก็หยอดเองแต่ว่ามันไม่ได้ เป็นจำนวนเงินมากเพราะเราเราซ่อนตู้บริจาคของเราไม่ค่อยให้มีใครเห็น
อ่า แล้วสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะว่าใครที่จะร่วมบริจาคบุญกับอ้ายโดยทางอ้อมนะไม่ใช่ตรงเนี้ยคือหมายความว่าเวลาอ้ายแบบ
อืมอืม จัดนิทรรศการอ่า
เออ อาถูกแล้วใครอยากร่วมบุญก็มาประมูลภาพหรือไม่ก็มาซื้อภาพอะไรเหล่านี้ใช่
เอออย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะเอออย่างนั้นน่ะ อย่างนั้นน่ะใช่ใช่ใช่
และไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไหมคะ
สมัย
นั่นก็
เออ
ก่อน
มานี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยก็มา
ใช่
ถูกต้อง
ที่นี่ด้วย
เออเออเออ
ถูกต้องสมัยก่อนเนี่ย
นะ
ค่ะ
ตอนที่เราสร้างวัดใหม่ๆเราแสดงวาดทำบุญสามครั้งแล้วก็เอาเงินก้อนใหญ่มาสร้างที่นี่แต่ตอนนี้เราเราไม่จำเป็นแล้วเพราะเราขายของที่วัดเราพอได้
อื
แล้วเราก็
ม
พี่ก็มีมีสิ่งหนึ่งที่ทำ reproduction ทำภาพพิมพ์พิเศษขาย
ค่ะ
ดังนั้นเราจึงมีตังค์
ครับ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องไปจัดนิทรรศการเรารูปจริง original painting ไปขายอีกแล้วเรา
ค่ะ
เราขายภาพพิมพ์ที่ reproduction แบบ สุดยอด
ค่ะ
อย่างนี้เราก็พอเลี้ยงวัดเราได้เราไม่ได้ง้อใคร
อ่า
นะของสินค้าเราที่เราผลิตขายในวัดเราก็เริ่มขายได้เยอะคนก็แห่กันมาเยอะ
ค่ะ
ฝรั่งต่างชาติก็เริ่มสนใจงานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัย
เออ
ก็เริ่มเก็บ reproduction แพงๆ
ค่ะ
นะเราก็มีเงินสร้างวัดสบายๆรวยคนรวยไม่ต้องห่วงโอ้ยสบายมากกระจอก
อยู่ที่ อยู่อยู่
สร้างวัดตั้งสามสี่พันล้านทำไมมันยากเย็นเข็นใจเลยวะแบม
แล้วอยู่ที่นี่เป็นซุปตามากนะ
เป็นซุปตา
โอ้แน่นอนแน่นอน
เพราะว่าโอ้โหลายเซ็นนะเวลาใครไปซื้อภาพโอ้โห
โอ้โห เขา
นะ
นะฮะ
ต้องเซ็นแล้วเดี๋ยวนี้ลายเซ็นมันแพง
นะ แพงไง
อ๋อเหรอ
เออมันเพิ่มในจำนวนขายในเว็บไซต์เต็มไปหมด
คือถึงแม้ว่า ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะ
รู้เปล่ามูลค่าเพิ่ม
อ๋อนี่
ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพแบบว่า reproduction นะเป็นภาพแบบว่า
เออแต่แพงแต่
recopy แต่ แต่ลายเซ็นนี่ของจริงอ่า
แพงกว่า ตอนตอนแสดงภาพครั้งแรกครั้งที่สองนะ
ค่ะ
ไปใช่ไหมไปใช่
กับพี่นิด
อ่า
ไหมนะ
กับพี่นิดกับแหม่มเราไปไปเป็น
ไปไปอ่าอ่า
อ่าพิธีกร
พิธีกรนะถ่าย
ค่ะค่ะค่ะ
ให้
ภาพนะตั้งแต่นั้นสังเกตเขาไม่เชิญเราเลยนะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเขาหารายได้เองล่ะ
อ่า
วัดหารายได้แล้วแหม่มแหม่มจำได้ไหมไอ้จะเล่าให้ฟัง
เออ เออ
เมื่อสักยี่สิบกว่าปีเราจัดรายการวิทยุ
เออ
ค่ะ
ไอ้เหลิมเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญละ
อ่า
ค่ะ
และไอ้จำไอ้เหลิมรับว่าทำไมตอนนั้นไอ้ไอ้เหลิมยังไม่สร้างวัด
อ่าอ่า
ไอ้เหลิมบอกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยใช้ถ่านเนี่ยมาเขียนกำแพงวัด
อ่าอ่า
จำได้ไหม
อ๋อเออ
อ่า
ไอ้จำเรื่องนี้ได้เลยนะเกือบสามสิบ
เออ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 
อ่า
ปีนะครับแล้ววันหนึ่งไอ้เหลิมบอกว่าผมจะไปตอบแทนพระคุณ
อืม
อ่า
เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เล่านะ
อ่า
อ๋อ
ว่าแต่ไอ้จำได้เพราะว่าตอนที่เราเราจัดรายการวิทยุจำได้ประจสร้อยนะเนี่ย
อ่า อ่า โอ้โหตายแล้ว
ที่ที่ที่เขามาสร้างวัดนี่ไม่ใช่อะไรหรอกแม่
เพราะมันแก่มากเกินไปที่จะคิดถึง
จำไม่ได้
มันนานเหลือเกิน
เราเพิ่งเจอเมื่อกี้นี่เองนะ เราเพิ่งรู้จัก
เพราะฉะนั้นเวลา
นี่พูดแบบนี้เลยทำให้เราแก่
แก่มาก
โอ้โหนานมาก
นานนะนานนะแต่ผมจำได้ไงผมจำแม่นเลยว่าว่าไอ้เหลิมเนี่ยเอาฐานเอาฐาน
เดี๋ยว ถามถามไอ้
เขียนฝาผนัง
ไปเขียนฝาผนังกำแพงวัด
ถามไอ้เหลิมก่อนไหมว่าไอ้ไอ้เหลิมไอ้เหลิ
กำแพงวัด
เออ
มจำได้ไหม
ไม่ได้
เห็นไหมตอนตอนนั้นแกยังหนุ่มอยู่ไง แกเล่า เออเอาละเดี๋ยวเราให้
เออ
ไป
พาพา
แล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูวัดกันไหม
เดินดู
อุปสรรคอ่าคุยไปเดินไปพาชมไปอุปสรรคในการสร้างวัดมีไหมเพราะนี่ก็เรียกว่าแหมมัน
อ่า อ่า โอ้แบบไอ้เรื่องอุปสรรคนี่มันมากมายมหาศาลเราต้องคิดดูเราเดินมาที่นี่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ในชุมชนหมู่บ้านที่เราเคยเกิดที่นี่
ค่ะ
ถ้าเราไปสร้างที่อื่นก็จะง่ายกว่าหมู่บ้านนี้
ค่ะ
ฮะ
จำไว้เลยหมู่บ้านที่เราเกิดนะเรามีเพื่อนเรามีเรามีอ่ามีคนเหมือนญาติอ่ะมีรุ่นพี่มีรุ่น
ค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเต็มไปหมดที่ที่ที่เขาไม่เชื่อฟังเรา
อ๋อเพราะเขารู้จักเขาเห็นเรา
เข้าใจยัง ขนาดเราดังมีชื่อเสียงนะเรามากลับมาที่นี่มันไม่สนใจเรา
อ่ะ
อืม
มันเหมือนเราเป็น
เด็ก
เด็กกระจอกคนหนึ่งไอ้เบ้อไอ้เบ้อไอ้กระจอกดังนั้นมัน มันหาความศรัทธาจากเขาได้ยากไงเขาไม่ศรัทธา
อืม
เข้าใจว่าการกลับมาบ้านเกิดเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนไม่อยากกลับไปบ้านเกิด
ค่ะ
อ่า
อื
เหมือน
ม
เหมือนเป็นผอโรงเรียนแล้วกลับไปบ้านเกิดเนี่ยมันมันก็เรียกไอ้เซิร์ชไอ้เซิร์ช
ค่ะแต่
มัน
มันไม่เรียก
จะอาจารย์
เคยเขา
ผอมันไม่เรียกผ
อาจารย์เอ้ย
เออผอผอเขาไม่เอาเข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 าไม่อยากกลับไปให้เขา
อ
อ่า
ไปอยู่โรงเรียนเขาไม่เอา
ค่ะ
อันนี้คือปัญหาของเราในการต่อสู้ ในการให้เขาเนี่ยเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เราทำและความคิดของเราทั้งที่เราไม่ต้องการให้เขาช่วยอะไรแต่ว่าในสิ่งที่เราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมี
เออ
มันมีสิ่งที่ถูกแอนตี้เยอะแยะไปหมดกว่าที่เขาจะรู้ว่าเออ เออการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงงานศิลปะของชาติการเปลี่ยนแปลงวัดเขาไม่เข้าใจงานศิลปะร่วมสมัยเขาไม่เข้าใจวิธีการคิดในการบริหารจัดการวัดแบบสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่คิดเขาไม่รู้อะไรสักอย่างเขาไม่เข้าใจเวลาเราพูดถึงว่าวันหนึ่งข้างหน้าอีกประมาณสิบปีข้างหน้าวัดเราจะมีคนแห่กันมาเที่ยวกันเยอะสิบห้าปีจะมีฝรั่งแห่กันมา
อ่า
ยี่สิบปีจะคนทั้งโลกจะมาที่นี่
อ่า
มันไม่เชื่อ
เขาไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เข้าใจไม่ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ยาก
แล้วไอ้ ตั้งจิตอธิษฐานไหม ว่าคือขอให้การทำงานครั้งนี้เนี่ยแบบลุล่วงไปแบบประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นเลย
ไม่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 พี่เป็นคนที่เรียนธรรมะมาดีแล้วก็พี่ก็ถือว่าพี่ทำดีพี่อุทิศให้แก่พระศาสนาอยู่แล้วพี่ตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ใจของชีวิตตัวเอง
ค่ะ
ในการเสียสละแก่พระศาสนาไม่ต้องไม่ต้องมาวิงวอนอะไรสักอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
พี่เชื่อในสิ่งที่พี่ได้อุทิศจึงทำให้ทุกอย่างสำเร็จ
เชื่อในกรรม
พี่เชื่อในในความความบริสุทธิ์ใจของตัวเองในการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่พระศาสนา
ค่ะ
ครับ
เราก็คิดว่ายังไงก็ตามยังไงก็สำเร็จอยู่แล้วพี่ทำอะไรไม่เคยไม่สำเร็จในชีวิตของตัวเองไม่เคยไม่เคยและไม่ต้องอ้อนวอน
ค่ะ คือไม่อยากได้วิงวอนขอร้องร้องขอ
ไม่ต้องอ้อนวอนไม่ต้องอ้อนวอนอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
พี่มีมานะมีความพยายามมีความเพียรมีความอดทน
ค่ะ
พี่เห็นอุปสรรคทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
นั่นนั่นเป็นเรื่องธรรมดาปกติ เราอย่าไปซีเรียสทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่างแหม่มการยืนอยู่ตรงนี้คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเชื่ออยู่แล้วว่าเมื่อยืนอยู่ตรงนี้ความรู้ความสามารถของเรา
ค่ะ
นะจะนำพาไปสู่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่เดินเข้ามาหาเราแล้วเราสอนมันขึ้นมาจากคนไม่รู้จักอะไรสักอย่างจนกระทั่งมันเก่ง
ค่ะ
นี่เราดูนี่สุดยอด
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้อะไรครับ
นี่คือโลกเห็นไหม
อ่า
นี่คือประเทศไทยนี่คืออินเดีย
อ่า อ่าอ่า
อินเดียนี่คืออ่ายุโรปนั่นคืออังกฤษกองอังกฤษอ่าอิตาลี
อืมอิตาลีอิตาลีอ่าอ่าฮะ
ดังนั้นอันนี้เนี่ยคือ อธิบายให้เห็นถึง อันนี้คือ มนุษย์
ครับ
นี่คือกาย นู่นคือจิตวิญญาณกระจกเห็นไหม reflection จาก
อ๋อ
จากสิ่งที่จากขาวไปสู่ดำมนุษย์นั้นมีขาวกับดำ
ครับครับ
มีขาวกับดำ
อืม
reflection ไปจากนู่นมาตรงนี้ดังนั้นอันบนนั่นคือสุญญตาเป็นความว่างนี่คือเรากำลังจะก้าวเดินมุ่งไปสู่สุญญตาก็คือความว่างในหลักพุทธศาสนา
ครับ
เรามุ่งไปสู่การไม่กลับมาเกิด
ครับ
ดังนั้นเราจะเห็นไฟเห็นไหมนั่นคือไฟ
อ๋อโนนโนนโนนอ่าฮะฮะ
นะ ไฟก็คือนรก นรกแล้วผ่านหยินหยางเห็นไหมดำกับขาว
อ๋อครับ
ฝั่งนู้นคือฝั่งดีฝั่งนี้คือฝั่งความทุกข์นี่คือความทุกข์และอันนี้คือนรกคือปากของพญามารอมสัตว์นรกชูมือเวลาเราอยู่บนฟ้าเรามองลงมาเขี้ยวงงนั่นคือเขี้ยวของพญามารเวลานอนลงมา
อ๋อ อืม อ๋อเหมือนมันจะกลืนกิน
อ้าปากอากลืนกินแล้วพวกนี้ก็
โอ
ยกมือขึ้นนะ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นโลกธรรมแปดนะซ้ายขวานะ
เออ
นะเราจะเห็นลูกแก้วสีดำกับลูกแก้วสีขาวเห็นไหม
อืม
นั่นนะเรามีสุขเรามีทุกข์เห็นไหมมีสรรเสริญมีนินทา
อืม อ๋อ
เห็นไหมนั่นคือ ทั้งแปดอย่าง
อ่าข้างละสี่ข้างละสี่อ่า
นะ ข้างละสี่นะดังนั้นนี่คือความทุกข์เรากำลังเดินข้ามสะพานแห่งวัฏสงสาร
อ๋อครับครับ
มุ่งไปสู่พุทธภูมิ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เราเคยได้ฟังกันไปแล้วนะคะว่าตัวของไอ้เหลิมเองเนี่ยนะคะก็ต้องการที่จะสร้างวัดนี้เนี่ยให้เป็นเรียกว่าศิลปะประจำสมัยรัชกาลที่เก้านะคะ
ต้องบอกว่าอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเอาพูดจริงเนี่ยนะผมกับแหม่ม
ค่ะ
เราร่วมงานกับอาจารย์เนี่ยตอนที่ไปขายรูปครั้งแรกนะเพื่อจะสร้างวัดนี้ แล้วก็มาวัดนี้หลายครั้งเอาเข้าจริงเนี่ยต้องเรียนว่าก็รู้ปฏิปต่อไม่ไม่ไม่เต็มที่นะฮะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็รู้ครั้งเนี้ยที่จะรู้ว่าประวัติของวัดร่องขุ่นและความหมายลึกๆ เจตนาลึกๆที่ไอ้เฉลิมชัยหรืออาจารย์เฉลิมชัยสร้างคืออะไร
ค่ะ
ซึ่งซึ่งวันนี้เราได้ฟังไปส่วนหนึ่ง
ใช่
นะฮะแต่ว่าต้องฟังต่อไปนะมันจะมีความหมายว่าแต่ละก้าวเดินในวัดนี้มีอะไรแม่นะค่รับแค่วันนี้แค่น้ำจิ้มเริ่มต้นนะครับ
ใช ค่ะ เรื่องราวของอาจารย์มีต่อนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรากำลังเดินข้ามสะพานแห่งวัฏฏะสงสารมุ่งไปสู่พุทธภูมิเห็นไหมเรามุ่งไปสู่นะนี่คือขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นไหมดูรูปเขียนดิแตกแตกยับเยินขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะ
ค่ะ
นี่เราเขียนจะจบแล้วนะสี่ฝาก็ดันมามีแผ่นดินไหวนะทดสอบเราหลังจากพอมันเงียบสงบ ผ่านไปสองวันเราจึงเข้ามาสำรวจได้พอไม่เห็น โอ้โห
ใจเป็นคะ
สุดอีก แม่เจ้ามามองโอ้โหหากองเต็มไปหมดเลยโอ้โหแล้วรูปเขียนเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรารักมากไงแล้วมันเป็นฝาผนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฝรั่งเขาชื่นชมมากเลยมันดังไปทั่วโลกแล้วไงอยู่ดีโอ้โหผนังที่เราสุดยอดมันดัน โอ้โหกองอยู่กับพื้นเนี่ยแล้วเราคิดเราเป็น เราเป็นคนที่สร้างสิ่งนี้มา